ระเบิดเวลา
ไหนครับ รสชาติเป็นไงครับ
เอาสมองไปหมก
ครับ
หมกแล้ว
ปิ้งแล้วกินกับขนมปัง
ครับเป็นเป็นไส้ครับคล้ายๆไส้แยมแต่สมองวัวทำเป็นไส้แยมครับ
ขนมปังชีสสมองวัวเอ้ย
แปลกดีว่ะ
อันนี้ครับคือหีวัวแบบสุกแล้วนะครับโอ้โหเราตุ๋นมาเป็นชั่วโมงกว่า
ๆผมไม่กล้าจริงๆแบบเฮ้ยพี่ไปแล้วกินหีไปแล้ว
อันนี้อันทะวัวหรือไข่หำวัวนะครับมันหากินยาก
ยังขำอยู่ยังขำ
หากินยากหากินยาก โอ้โหเจ๋งว่ะ
เหมือนกูจะอยู่ในสุมขี้วัว
โอ้ยเนนัง โอ้ยเนนังเสียงกองเขามาส่งเต้าเรากันน้ำตามาใจดังดังที่บาดีสิ่งดังโซ่เองถึงคือที่บาดีสิ่งตั้งใจคิดจะไม่กินนี่กันก็จงอาจังมาเจอเดี๋ยว ใจมาเต้นหนึ่งแหมวันนี้ยิ้มกันดีจังเลย ปีปารีปีปิด สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการสแต็กแดกตับครับ วันนี้มีศิลปินงานกันเยอะครับวันนี้ครับคนแรกเลยครับพี่พีเสดิร์ดครับผม อ่าไหมไทยหัวใจศิลป์ครับแปะเสียงกูใส่เสียง น้องกินกับมาจ้า เต่าง่าย เต่าง่าย พี่ Eed Ponglang โอ้โอ้โอ้ละนะอันนี้มันนี่มันกว่าจับไทยไม่ธรรมดาในการไม่ให้ได้หาเห็นกับปลาโลมาดีแล้วนะพวกเราอ่อนดึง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  แล้วก็ควายของเขาครับ น้องๆเดอะสะแนคนะครับวันนี้จะมาสร้างความป่วนให้กับร้านโนนแซบกับพี่ศักดิ์ก็ยังอยู่นะพี่ศักดิ์นะ
อ้าวพี่ศักดิ์เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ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 
นี่นี่อะไรนี่อะไรเคียงเอาไว้ทำอะไร
ยังเป็นซอยซอยเนื้อครับ
ซอยเนื้อ
ซอยเนื้อซอยเนื้อซอยเนื้อเคียงครับ
วันนี้ผมเชิญพี่ๆมากันนะครับศิลปินวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาทำ อ่าเมนูอาหารอีสานในแบบฉบับของเรานะครับ
คือเอาเอาวัตถุดิบที่หากันมาได้คือมันเพิ่งหากันมาเมื่อกี้แหละ ให้ผมกับพี่ศักดิ์จะทำกิน
ครับ
จะทำกินได้ไหมต้องมาดูกันนะมาพี่มานั่ง
ครับผมครับครับ
เฮ้ยพี่จริงก่อน
สด
เยอะมีกบโอ้มีกบภูเขาอ่ะ มีกบภูเขา
ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ววัตถุดิบก็ยังคงอยู่ซึ่งวัตถุดิบที่เราแบบจัดหนักมาให้พี่ๆน้องๆชาวศิลปินมากันวันนี้นะ อ่ะวันนี้คุณเอาอะไรมาบ้างครับวันนี้ครับ
ของผมเนี่ยธีมผมเนี่ยเป็นแบบเรา สาย breakfast
อ่า
เรามื้อเช้า
อาหารเช้ามื้อเช้า
ครับ
เราก็เลยเอานี่ฮะขนมปังมาครับพี่นี่
ย
ผมไม่รู้โอติน
โกโก้มาเนย
เนยชีส
อ่า
นมข้นหวานครับพี่
ครับโอ้เราจะทำเป็นอาหารอีสานยังไงมันจะเข้ากันยังไงเนี่ย
อ่า
โอ้
โยเกิร์ต
เกิร์ต
โยเกิร์ต
แล้วก็เอามีน้ำจิ้มญี่ปุ่นมาน้ำจิ้มญี่ปุ่นกับ
วาซาบิ
โอ้วาซาบิ
วาซาบิวาซาบิ
อันนี้อันนี้เฮ้ยเราลองจิ้มวาซาบิกับซอยจุดีไหมลองไหม
เฮ้ยเออ
ไอปอนเนี่ยมันถึงแล้วเนี่ย
โอ้
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ลวกลวกลวกข้าพยาธิ
ข้าวประหยัด
อุ้ยไม่ไหวแน่
ต้อนรับต้อนรับเรือนชานต้อนรับ
พี่โอพี่โอ
หลับเลยนะ
นี่เหรอปอนอ่ะไปแล้วครับแขก
ไป ปลอดภัยจริงอะปลอดภัยจริงไหม
โอ้ยเด็กเขากินกันนะนั้น
เพราะว่าไวน์ขาว
ครั้งแรกที่ผม
โอ้ได้กิน
เนี่ย
ร้อนๆเผาๆนะอ่ะวัตถุดิบเรานะครับต้อนรับน้องๆเดอะสะแนคนะครับก็ที่กินไปแล้วมีนี่ หีวัวนะครับนี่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 ก็พี่ศักดิ์ชูชูชูของเราหน่อยนี่นี่นี่ของแท้นะครับอันนี้น้องๆก็ยังไม่เคยทาน
อุ้ย
อันนี้ครั้งที่แล้ว
ขาหมู
คากิคากิวัว
ลูกตา
ไม่ใช่
อันนี้คือสุกยังครับ
สุกแล้ว
ครับ
เล่นเอง
ต้องเมื่อกี้เมื่อกี้ปาดไปแล้วเนาะเอาตับสักหน่อยเนาะ
อ่า
สักหน่อยเพราะว่าเขากินวิสกี้ไปแล้วครับขออนุญาตนะฮะ
อ๋อมันทำให้
มันจะ
กี้นี่ทำให้ฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมครับ
ใช่ครับผู้ชมครับเดี๋ยวให้พี่พีเสือเขากินก่อนเมื่อกี้เขาฆ่าเชื้อไปแล้วนะครับ
พี่ถึงเขาคันเป่าปาก
โลกมันเหวี่ยง
ขี้ริ้วห่อตับนะครับขี้ริ้วห่อตับ
ครับ
วิ่งไปเลย
แน่นท้อง
ของแท้ของแท้ครับน้องจินตลาครับ
แต่แต่อันนี้คืออันนี้คือแบบอีสานสายลึก
ใช่
ยังยังไม่ได้แตะวัตถุดิบเราเลย
ครับเดี๋ยวลองก่อนนะฮะ
ครับ
ทำไมยิ้มยิ้มกันดีอย่างว่าพวกเราเนี่ย
ผมชอบผมชอบมารายการแบบ พี่แบบโอ้โหดูพี่เด็ก
คือผมจะบอกเป็นแฟนแต่แต่ต่างว่าสี่คนนี้ของแท้ไม่มีฮิไม่ฮิคือไม่แบบไม่ปฏิเสธเลยนี่คือยูทูบเบอร์ที่แบบใจถึงจริงผู้ชมครับครับนี่ครับพี่ไหมไทยครับ
พี่ไหมไทยครับ
เสียงอยู่ใสเสียงระเบิดเวลา
พี่ใหม่ไทยครับ รสชาติเป็นไงครับ
เอาวาซาบิพี่อีกูจางเลย
เดี๋ยวลองนะครับ
อ่า
อันนี้ที่วัตถุดิบที่น้องๆเอามาคือวาซาบิ
วาซาบิ
วาซาบินะครับ
ควรกินกับอะไรดีครับพี่
วาซาบินี่เราจะมาจิ้มกับ
เนื้อเสือดีไหมหรือว่า
ใส่ขี้เพี้ยครับขี้เพี้ยซึ่ง
ใช้แทนโชโชยุอะไรโชอะไรนะ
มีโชยุ
ใช้แทนโชห่วย
อุ้ย
ใช้แทนโชห่วย
นี่เขาเอามา adapt แล้วว่ะ
ลองดูนะครับผู้ชมครับ
อันนี้คือแบบน่ากินมาก
ให้เข้ากันคนให้เข้ากัน
ขอก่อนขอก่อน
คนให้เข้ากันโอ้ยถ้าเป็นเนื้อมะพร้าวอ่ะจบไหมถ้าเป็นสมองล่ะ
มันหินไหม หินไหมมันหินไม่หินเยอะ
หินหินอยู่หินอยู่หินคือมันขึ้นมันฉุน
ฉุนฉุนกึก
โอ้แล้วกินกับมะพร้าวนะเดี๋ยว
ภาษาอีสานก็เรียกมะพร้าวเหรอครับ
ใช่ครับมะพร้าวตรงนี้บริเวณที่มันตรงแก่นๆตรงคอมัน
เนี่ยกินกินนี่แหละเอ้ย
เนี่ย อันนี้คือมะพร้าว
พี่ต้องแบกอะ
จิ้มกับวาซาบินะครับ
พี่จินพี่จินมึงมามุกเยอะอะไรตอนนี้
จิ้มจิ้มช่ำๆเลยช่ำๆช่ำๆมัมจิ้มจิ้ม
ร้อนครับ
เป็นไง
ได้อยู่
ได้อยู่
แต่ว่า
เอ๊ะขอเป็นคนธรรมดานะพี่
เออ
ผมมองว่าตัว
อ่อนไป
จิ้มกับวาซาบิมันไปกลบหวานของ
ดีขึ้น
มันรัด
อ๋ออันนี้จะดีกว่าผม
นี่จะดีกว่า
อืมมันมัน
รายการพี่เขา
ซดเยอะ
ได้ไหม
แต่พอพอมันผ่านช่วงที่แบบขึ้นจมูกขึ้นหัวแล้วเนี่ย
อ่า
อร่อย
เนื้อล้วน
โล่ง
ๆหลับตาแบบอร่อยหนึ่งสอง
แล้วให้เราหลับตาให้เราก็หลับตา
คน
กะแบบเออ
คนซื้อ
ๆซดด้วย
สุดจริงๆพวกนี้
กินกินเข้าไปเองเลยทำดิ
หลับตา
คือต้องเคี้ยวก่อนอย่าอย่ากลืนก่อน คือเคี้ยวให้ให้มันมันออกมามาอยู่กับโชยุ โอเคได้
ไอไอแก้ว
พี่ศักดิ์มารังสรรค์เมนูให้น้องๆเราหน่อย
อ่า
เนี่ยครับผมมีผมมีอันนี้อันนี้เป็นผงโกโก้ขนมปัง
ขนมปัง
แล้วก็โยเกิร์ต
ชีส
แล้วก็
แยม
จะผสมกันหมดเลยพี่หรือว่าไงเอ่ย
ปิ้งขนมปังใช้สมองว่ะนะขนมปังปิ้งเป็นสมองสมองนี่คือสมองก็สุกไว้เรียบร้อยแล้วปิ้งไว้เรียบร้อยครับสมองนี่
อันนี้คือเอาสมองเนี่ยเอาสมองไปหมก
ครับ
หมกแล้ว
ปิ้งแล้ว
ปิ้งเรียบร้อยแล้ว
แล้วมาใส่เป็นกินกับขนมปัง
ครับเป็นเป็นไส้ครับคล้ายๆไส้แยมแต่สมองวัวทำเป็นไส้แยมครับ
เอออันนี้น่ากินเนี่ย
หมกนะหมกมันสุกแล้วอ่ะ
ถ้าอยากดูคลิปที่เรากินกันแบบสดๆต้องไปดูที่เดอะสแน็คของน้องๆนะครับ ลิ้นพันแล้ว แก้วเดียว
นี่ก็สุกเรียบร้อยนะครับ
โอ้ดูดิ
สมอง
ชิมดูชิมดู ยอกซื่อ
โอ้ดูดิเนี่ยน่ากินอย่างเงี้ย
น่ากินมากเลย
โอ้ยังไม่สุกพี่
สุกแล้วพูด
ยัง
ใช่รถอายุกับเนื้อมาก่อนเพราะไอ้ขายเนื้อ
แต่ว่า
ขายเลยกิโลเอาหนึ่งคนละคนเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้
จะลองเบิ่ง
ให้พี่อีทเปิดก่อนเลยครับ
อืม
อึ๊บด้วย
มันยังไม่สุกเลยพี่
สุกแล้วเสื้อไอ้
โอ้จินตลาเอ้ยจินตลาอยากกิน
อร่อยมาก
มันมันนะ มันคนละอย่างกับกับ
มัน
คนละอย่างกับดิบเลยนะ
อุ้ยตดอีก
อือนะ
มีกบป่า
ได้นะได้นะ
เข้าเข้าลงคอไปเลย เนี่ย
ไปบอล
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
อร่อยอร่อย
ตาลูกพี่เราแล้ว
ดู
ยังไม่สุก
ไม่สุก
โอ้คนสุกแล้ว
โอ้
เลือก
โอ้
ช่างเลือก คืออะไร
เอาทีมเล่นกันกันว่าแซ่บนานแซ่บพี่ลีกันจังหวะ
อร่อย
กันว่าทีมกันว่าเอาทีมเล่นกันแซ่บพี่ลี
อ่า
แซ่บนี่ใส่เครื่องหมักเข้าไปใส่เครื่องเทศบ้านเฮามันแซ่บบ่น่ะใส่แบบตำแบบเครื่องอีสานใส่
มีความมันความเผ็ด
แม่นมันคือสีกันนี่
เหมือนไข่ปลาหมึก
ฮะ ได้ครับเอามาดูแล้วมาทำมาทำแบบสูตร
ครับ
พี่ศักดิ์ดู วัตถุดิบที่เอามาคือขนมปังนะฮะ
ขนมปังครับ
อ๋อแล้วไปปิ้งอีกครับ
ครับผมครับ
อ๋อปิ้งอีกรอบนึงเหรอ
ปิ้งรอบนึงครับ
เหมือนเป็น
แล้วใส่พวกนี้ไหม
ใส่ผักด้วยใส่ผักอีสานครับใส่ผักอีตู
อีตูอีตู
ใบแมงลักที่ไปต้องเบิ้งตรงหัวคำครับผมครับต้องเบิ้งใส่ผักอีตูก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวใส่ผักอีตูใส่แล้วก็ปิ้งอีกรอบนึง
อุ้ยน่ากินน่ะ
ดีจัง
แล้วไม่ต้องปรุงใส่ซอสอะไรเลยครับ
ไม่พวกนี้พี่ปรุงอร่อยเรียบร้อยแล้วครับ
ขอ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 อันนึงใส่นี่นะ
อ่า
มันน่าจะเข้า
เข้าเลยนะ
เข้า โอ้สไลด์ทั้งก้อนนี้เลยฮะ อ๋อนี่
อ๋อ เฮ้ย
อุ้ยน่ากิน จริงๆใส่ขนมปังธรรมดาแล้ว ย่างอร่อย
โบ๊ะเลยนะโบ๊ะเลย
อืม
แต่ว่า
เฮ้ยขนมปังสมองวัว
ขนมปังชีสสมองวัวเอ้ย
แปลกดีว่ะ
มาได้มาได้
หอมแน่ๆครับ
หอมใบตอง
ระหว่างนี้ เราก็ขอน้ำซุปก่อนนะครับอันนี้เป็น ชาบูนะครับซึ่ง <laughs> อันนี้ครับคือ
เฮ้ยหีวัวแบบสุกแล้ว
หีวัวแบบสุกแล้วนะครับโอ้โหเราตุ๋นมาเป็นชั่วโมงกว่าๆ
ว้าว
ผู้ชมดูนะฮะ
นี่
ขอดูที่ว่ามันเป็นยังไง
ตุ๋นไปแล้ว นี่ไงไอ้นี่
สุกแล้วสุกแล้ววัดอุณหภูมิดู วัดอุณหภูมิอันนี้คืออะไรนะพี่
นี่ตุ๋นหีวัวครับ
ตุ๋นหีวัว
ใส่ยาลาว
ใส่ยาลาว
เพราะมันยากินนะยาลาว
ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะครับอันนี้ เราก็ไม่เคยกินเอามาตุ๋นดูนะพี่
ไม่เคยกินไม่เคยตุ๋นนะฮะ
ไม่เคยเลย
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
เหนียวอยู่นะพี่
ลองเลยลองเลย
มาเอาที่ลองเลย
ลองที่ ยังเหนียวอยู่ แต่รอสักพักรอเตาสอง
แต่เคี้ยวได้ดีกว่า
แค่นี้คนแรก อร่อยมาก
ต้องกินที่มันเป็นขอบๆหน่อยครับ
กินกับน้ำจิ้มก็ได้นะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อย่างเงี้ยเหรอพี่
อืมอืม
เดี๋ยวพี่ตักกับน้ำจิ้มให้ครับ
แต่
เพราะทีเด็ดทีเด็ดมันคือขอบที่มีขนขนหนังๆไหม
นี่นี่นี่
ครับ
ผมข้นเหนียวเลย
ยังเหนียวอยู่ฮะ
อืม
นั่นเหนียวต้องรอเวลา
พี่อีทเคี้ยวไปได้ไงอ่ะ
อืมก็ผมเคี้ยวไม่เข้าจริง
เคี้ยวได้
อืม
สีทีมก็เสียดายเพราะว่าสีค่ายมันอร่อยว่ะน่ะสีทีมก็เสียดายสีค่ายก็
มันมันอร่อย จะกินก็ จะกินก็ตายจะคายก็รอดอ่ะ
เฮ้ยเหนียวกัดไม่ออก
อ้าวพี่จะเอาบริเวณนี้ให้กินอันไม่เหนียวเนี่ยตรงนี้ตรงนั้นเป็นเนื้อมันโดน
โอ้ตรงนี้
เถือนังกันวะล่ะเถือนังกันวะมองรับค่อยเลยบางนี้มันนะ
อันนี้ตรง อันนี้ตรงกระโมม
ผมไม่กล้าจริงๆแบบเฮ้ยพี่ไปแล้วกินหนีไปแล้ว
ตรงกระโมม
กระโมม
มันได้
ภาษาอีสานกระมม
มันได้
กระโมม
ไม่คิดตรงหนังมัน
เคี้ยวทั้งหนังเลยครับ
เหนียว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 
อร่อยเคี้ยวแล้ว
เหนียวเหนียว
ฟันจะหักครับเคี้ยวน้องเคี้ยวไปมันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่อีกอีกสักพักประมาณสักสามสิบนาทีน่าจะเปื่อย
ไม่ได้ไม่ได้
มันเข้า
กว่าเยอะกว่านี้
อืมอืมไอ้ตรงนี้ของวัวนี่กินยาก
กินยากกินยาก
ต้องต้มให้เปื่อยๆก่อนเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่
อืม
ที่ เราให้ทางพี่ศักดิ์กับพี่อีทช่วยกัน
อืม
ออกแบบเมนูพิเศษเพราะเจ้าของรายการก็ไม่พูดแล้วเคี้ยวอย่างเดียว เคี้ยวให้หมดแล้วที
ติดหนี เที่ยวติดหนีทิมว่าได้เลยวันนะ
ติดหี ติดหีอยู่
ทิมนี้ว่าได้เลย เอาไปดิเนาะไปดิเนาะ
บอกไปก่อนนะครับไม่ได้ตะลึงตึงตังนะครับแต่ว่าเราเอาสิ่งที่มันเราไม่เคยทานเอามาลองกินด้วยกันนะครับก็ลองลองดูนะครับ
ครับ
ทำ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 
โอ้ย
โอ้ หั่นเป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วกินมาเลย
แซนด์วิชสมองวัวใส่ชีสครับ
มีเกรียมนะมีเกรียมข้าง
อุ้ย
ไม่มันไม่ไม่มันไม่
ๆอ๋อไม่ แต่กินแบบห่อใบตองนะกินแบบใบตองย่างเนาะ
อื
เหมือนห่อหมกอะห่อหมกที่เป็นขนมปังอะ
ม
อ๋อโอ้ยดูดูดิคน
เฮ้ย อืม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 โอ้ย
คนนะ เออเออ
มีชีสเยิ้มๆด้วยนะครับ
เยิ้มครับ
อืม อืม
ยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่
อะไรมาดูที่ตังทอนตังทอนโอ้โหตังทอนดูดิ
หอมมันหอม
เออหอม
อ่าลัง
ตังทอน
ไหมหอมไหม
ทอนมา
ตังทอนชิมไหมครับ
มันหอมมันหอมใบตองว่ะ
เออว่ะ
ตังทอนชิม
เนาะ
หอมใบตอง
ไหมนี่
หอม
ชิมไหมครับ
โห
โอ้โหนี่ตังทอนไปชิมไหมพี่ดูดิ
จินตลามาจินตลาหนึ่งสอง
อร่อยไหม
จินตลาไม่ห่วงลิ้นเลอะเลยร้อนด้วย
ร้อนเหรอ
มึงไม่เป่า
ร้อนเหรอ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงก็
เป็นอาหารฝรั่งที่แบบเป็นขนมปังแต่มันมา
เนี่ยคน คนดึกดำบรรพ์จริง
โอ้โหมันยองหมดเลยขนมปังปิ้ง
โอ้
สมองมันมีกลิ่นเหมือนนม
น่านเห็นไหม
เฮ้ย อ่า
เมนูอย่างเงี้ยเนี่ยสมองสมองเนี่ยพี่ไม่เคยทำให้ใครกินนะพี่ทำกินเองเลยนะ
อุ้ย
ร้านพี่นะเอากินกันสมองเนี่ยสมองสมองใบไผ่ตูเนี่ย
อืม จริงป่ะ
พี่เพื่อสรรสร้างเพื่อจะทำให้คนพี่กินคนเดียวเนี่ยเนี่ยหมกสมองเนี่ย
เฮ้ยนี่อันนี้ดีมากพี่
เออเออ
เดี๋ยวผมจะลอง
เฮ้ยจิ้มเลยเหรอ
อุ้ย
กินไม่ได้
มันมีความมัน
ลืมไปลืมไป
ของชีสนะแต่มันมีความหอมของไอตัวผักอีตู่เนี่ย
เออ อ่า
แล้วก็มีกลิ่นกลิ่นใบตอง
ใบ กินใบตองใบตองที่เออ
เนี่ย ส่วนสมองเนี่ย เหมือนเนื้อหมูนะ
อ่าอ่าอ่า
ที่อยู่ในนี้เลยเนื้อแซนด์วิชเลย
ครับ เออ
อืม
ฮึบ
ถ้าไม่อร่อยทิ้งเลยนะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อย่าทิ้งนะ เพราะมันอร่อย
ผมอยากลองใส่เนี่ยแยมอ่ะ
แยมเหรอ
น่าจะเข้ากับแยมไหม
เออว่ะ
เพราะมันมีความมันแล้วไง
อืม
ขาดความหวาน
เออตักให้อืมเออขาดความหวาน
จู้อย่างนี้เลยเหรอ
มึง
จะกินเนี่ยก็ยังไงก็อย่างนั้นนะ
เอ้ยได้
ได้ไหม
ได้
ลองอะลอง
พี่พี่ใส่โยเกิร์ตเนี่ย
เฮ้ยอยากลองใส่แยมอ่ะ
เนี่ย
อร่อย
อร่อยอร่อย
ขอขออีกที
โยเกิร์ตนะฮะโยเกิร์ตโดนกว่า
โดนกว่าพี่
อืมอืมอืม
เอาอย่างนี้
อันนี้เอาหำวัวหน่อยไหมอย่างนึงอีกสักอย่างอีกสักอย่าง
ใส่ใส่ชีสไหมเอาใส่
เออเอาย่างใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวหำย่างแล้วก็ผ่านี่แหละ
หำย่าง
อีกสักเมนูหนึ่งนะครับผู้ชม
เมนูหนึ่ง
โอ้โหเนี่ยฮะเขาเรียก อันนี้อันทะวัวหรือไข่หำวัวนะครับ
ปิ้นออกมาขนาด
จำเป็นขนาดไหนที่ต้องลอกอันนี้ออกก่อนครับ
มันเหนียวไง
อ๋อมันจะเหนียวใช่ไหมครับ
เพราะ
อันนี้เป็นไข่หำวัวใส่อะไรครับเอ้ยหมักด้วยโยเกิร์ต
ขนมพีเอสก่อน
เฮ้ย
อร่อยเลยครับโปงลางยังแซ่บ
โอ้ยฝากไว้เด้อเด้อขอบคุณมากที่กินขนมพี่ครับน้องปอนน้องปอน
อร่อยอร่อย
ที่ให้ไปก่อนหน้านี้ใช่ไหม
นี่คือเชฟตัวจริงนะ
เฮ้ยมาแล้วข้าวแต่มาแล้วบอล
อันนี้เรากะปริมาณยังไงครับ
ก็เดาครับ
เฮ้ยใส่แยมด้วยเอา
พ่อมันจะกินได้ไหมเนี่ย
โอ้ตังทอนนี่ยังมานี่
โอ้พ่อ
น่ากินอยู่นะ
เออ
เดี๋ยวเราลองหมักเสือเลยไหมเอาเสือย่างได้ไหม
เฮ้ย
เอาเสือใส่นิดนึงเนาะเผื่อได้ย่างพร้อมกันหมักพร้อมกัน
แต่อันนี้น้องๆยังไม่รู้จักกันครับเมื่อกี้เรายังไม่ทานอันนี้คือพกเลย พก
เพี้ย
ไม่ใช่เพี้ยคือพกของมันซึ่งจะมีความหวานกว่า
ขม
ไม่ขมไม่ขมอันนี้ไม่ขมมันจะหวานเนาะเพราะว่ามันมีนิดเดียวนะในตัวของวัวมีนิดเดียวไม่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 ใช่ดี
ไม่ดีด้วย
ดีเนี่ยก็คือตัวอันที่เพี้ยมันแต่อันนี้คือตัวที่เด็ด
ดีครับ
มันหามันหาได้ไม่อ่ะพี่โอก่อนเลย
อืม
นี่คือสุดนะคือมันหา
กินดิบได้
กินดิบได้ครับ
เฮ้ยหกหก
นุ่มลึก
รู้เลย
นุ่มนะ
พี่แกล้งกูแล้ว
ไม่ไม่แกล้งไม่แกล้งถามถามกันนะ
โอ้แหมขอให้ดีอย่างงี้แหมทำเป็นแบบไม่อยากให้เพื่อนกินนะมึงเนี่ย
เออไอยินก็อยากกิน
แหม
หวานช่วย
พวกมึงต้องลอง
<laughs>
เฮ้ยปอนลองดูก่อน
พี่
ลองดูก่อนลองด้วยอยู่ที่มือ
เยอะมันเยอะมันเยอะ
เออ
หอมหอม
พี่ก่อนพี่ก่อน
ปอน
เดี๋ยวผมตามไปทีหลังนะ
อร่อยครับน้องปอนอร่อยเลยครับ
อร่อย
ให้พี่ก่อน
มันหากินยาก
อร่อยเลยแบบ
ยังขำอยู่ยังขำอยู่
หากินยากหากินยากโอ้โหเจ๋งว่ะ
เหมือนยาแก้ไอไหมครับ
ใช่เหมือนกัน ลึกรสชาติ หวานลึกลึก
เฮ้ยอะไรอะไร
เดี๋ยวแล้วโดนความรู้สึก
เหมือนกูจะอยู่ในสุมขี้วัว
มาปอนก่อนอย่าเพิ่งไปดิแหมข้าม
ผมอ้วกแน่เลยผมอ้วก
นิดเดียวนิดเดียวก่อน
มันยังอึ้งอยู่เลยนะ
อึ้งเยอะ
อึ้งอย่างนี้อยู่
อึกเดียวเลยบัดกลืนต้องรีบกลืนต้องรีบกลืน
หวานสัมผัสความอร่อยของมันก่อนสัมผัสก่อน
เนี่ยถ้ามันยังอยู่เหมือน
เฮ้ยควายควายควายมานี่ควาย
โอ้ยนี่ทีเด็ดทีเด็ดกินเลยกินเลย
เดียวเดียว
อันนี้บอกผู้ชมที่ไม่รู้จักอันนี้คือดีวัวซึ่งเป็นดีแท้ๆไม่ใช่เพี้ยนะครับเพี้ยจะอยู่ตรงไส้แต่อันนี้เป็นดีตรงบริเวณที่มันเป็นดีเหมือนคนก็มีดีวัวก็มีดีแต่ใครไม่มีดีก็เอาดีไปกินนะครับจะได้มีดี แต่ถ้าคุณดูนะผมมีน้องน้องสามคนซึ่งอยู่ในอยู่ในช่องผม สามคนนี้คุณอยากให้เขากินอะไรเขากินได้หมด
ไม่เชื่อ
เป็นคนที่เกิดมาเพื่อสิ่งพวกนี้เลย โชคสายซี่นัดสายเด้าโจ้สายเด้ามาเชิญนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคุณเดคุณเดมาด้วยครับ มาเลยมาเลยอยู่ข้างหลังเลย สมองนะครับโจ้ลายพลังครับมือโหวต
จิ้มไหมพี่จิ้มไหม
จิ้มแหละ
โอ้ระดับเลยนี่
ต้องหน่อยเนาะ
ดมก่อนด้วย
จิ้มแยมตุกปึ๊ดเลย
ไทยดีก็จะกิน
อยู่ที่มืออยู่ที่มือเปล่า อ๋อ
ผักไหมผักไหม
ไม่แย่เอาผักไหม
ตามด้วยผัก
พูดด้วยกินด้วยอย่าเอ้ย
อุ้ยตาแดง
เก่ง
ตาแดงแล้ว
เก่ง
ตามา
อืมอะไรเนี่ย
ไม่ใช่อะไรที่อร่อย ได้ไหม
ได้ได้
ครั้งแรกเหมือนกันนะ
ได้ได้ได้แกล้งผมแล้ว
เดเดมาเดมา
ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ
ครั้งแรกนะครับเอาเลยครับ
ครั้งแรกครับผมไม่เคย
ฮึบอืม ไง ได้ไหมอ่าผัก
หวานหวาน
โจโจผักอ่ะ
นะ
เออ ได้ไหมมันหวานหวานนะ
หวานหวาน
อะไรดิใส่เลยอย่าให้อายเดอะสแน็คเขานะเขาแบบเขาไม่ลีลาอย่างนี้นะเขาจุกจักจุกจักเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินกับโยเกิร์ตเดี๋ยวนะ
กับโยเกิร์ต
สมองจิ้มโยเกิร์ตครับ
เหมือนที่หมักเมื่อกี้
หนึ่งสอง พัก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  เอาจ่าโชคมาจ่าโชคมา
ตายแล้ว
มาเร็ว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 อีกนึงเร็ว
ชิ้นเล็กได้ไหม
เอาอย่าลีลาพวกเขากินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
เอาเลยนะครับ
เอาใหญ่สิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เร็ว เออเอาเอาเอา
จิ้มได้ไหมครับ
ได้เอาเอาเอาเลยเลยเลย
จิ้มดีไม่ใช่เหรอ
โอ้โหดีก็ดีจริงๆแหละ
อืม ฮึบ โอ้ย ได้ พักพักพัก
พักพักด้วย
ไอ้
นี่ก็ใส่เขาเตรียมก็ดีนะแบบ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาเมนู
มาพี่มา
เมนู
ใกล้แล้วสุดท้ายแล้วเออ
เรา เมนูท้ายเราที่พี่สักหมักไว้
มีอะไรบ้างนะพี่
ปิ้งเรียบร้อยแล้วครับปิ้ง
พ่อมันไหล
หำงัว หำงัวปิ้งเรียบร้อยครับ
น่ากินมากอ่ะ
ดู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 กลิ่นกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไง
ว้าว
อันนี้คือกระโปกครับไอ้
กระโปก หมักด้วยโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
ใส่แยม
แล้วก็นมข้น นมข้นช็อกโกแลต
ใส่เกลือวะนี่นัวเกลือด้วยนะ
เกลือด้วย
ที่บ้านรสชาติกินคนละอันนะเพราะมันอร่อยมากเพราะไม่ครบทุกคน
กลิ่นแบบ คือไม่เน่าก็เสีย
อร่อย
อร่อยไหม
มีความนม
อืม
เขาใส่นม
อืมลองดูลองดู
มีความนมมีความนมนุ่มไหมนุ่มไหม
รอเลยนะ
มีความนมแต่เงียบเว้ย
มีความหีหีหี
ยัง
หอม มัน หวานเค็ม
ครบรส
ครบรส
แค่ไม่เผ็ด
อืม
ต้องชิม
อันนี้เนื้อนี่ไข่ลองไข่
ไข่จะไปตรงเกรียมๆหน่อยก็ไม่ได้นะแม่ พี่มายังไข่เลย
อร่อยเลยครับ อร่อยไหม
อร่อย
เป็นไง
ใช่
นุ่มนุ่มนุ่ม อันนี้อร่อยครับอร่อยเลยแหละ อร่อยมาก
อุ้ยนี่คนดี
มันนุ่มๆไหมนุ่มๆไข่มัน
เฮ้ยหวานมากหวาน
จิ้มจิ้ม
อร่อย
ถ้าจิ้มแบบข้าวน้ำจิ้มจิ้มมันน้องจะเข้ากันเลย ถ้าจิ้มจะเข้าเลย
มันไม่ใช่รสชาติแต่มันอร่อยอ่ะ
ไม่รสชาติแต่มันอร่อยอธิบายไม่ถูก
เอาใจพ่อไหมเนี่ย
อร่อย
วันนี้แต่แต่แดกตับภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆครับที่เห็นคนรุ่นใหม่มาสนใจอาหารอีสานนะครับซึ่งซึ่งเป็นความสนใจของพวกเขาเองผมก็ดีใจเพราะว่ามีหลายๆท่านมาอย่างไม่ว่าจะเป็นคุณนิกกี้คุณพี่หม่อมธนาแดกคุณหมอปลาคุณโกบอยคุณ คุณดีเจผมก็อยากจะลองเหมือนกัน คืออย่างผมก็ได้รับข้อมูลจากเป็นแฟนพี่ๆชาว ร้านอาหารอีสานเขาก็ดีใจที่หลายๆคนอยากจะลอง พี่เดชแต่ทีเนี้ยมันก็มาจิมาจุเหมือนกัน
อ่าพี่เจพี่เจ
ก็เลยแล้วเห็นเห็นพี่น้องๆเดอะสะแนคมาวันนี้ก็ดีใจนะครับซึ่ง
ครับ
ที่ที่อยากจะทานอาหารอีสานเราซึ่งจริงๆแล้วอาหารอีสานก็มีหลายอย่างนะครับผู้ชมไม่ไม่จำเป็นเฉพาะเนื้อ
อ่าอ่า
มีอาหารอุดมสมบูรณ์มากมายหลายอย่างแต่วันนี้ที่เรานำมาเพราะว่า หลายๆท่านเขาอยากลองกันอย่างจูโอ้โอ้นี่จูจูนี่อร่อยมากหลายสักหน่อยสักหน่อยขออนุญาตนิดหน่อย
อันนี้อร่อยมาก
เออ โอ้ชอบ
อืมอืม นะขอขอนิดนึงอืม นี่ไหม กินไปหลาคุณ
เฮ้ยนี่อร่อยมาก
นี่อร่อยมาก
ต้องจิ้มหน่อยไม่งั้น
กัดสิให้กัด
ไม่กัด จะไปอมเข้าทำไม
อ้าวพี่เป็นไงบางนี้มามาชิม
ก็เป็นถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ในการกินของพวกผมใหม่ๆเลยนะ
ฮะฮะฮะ
ไออาสาอาหารแบบลักษณะอย่างเงี้ยเอาตรงๆถ้าให้
ฮะ
ให้นึกไปกินเองก็คงไม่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 กินแน่นอน
ครับครับครับ
คนเนี้ยเขาอยากกินปอนเนี่ยเขาพูด
ชอบมาก
ปอนเจ๋งมากเออเออเออ
มาตลอด บอกอยากซอยจุอยากอะไร
ผมมาชอบซอยจูมาก แล้วผมอยากกินส้มตำที่แบบอีสานแท้ๆผมยังไม่รู้เลยว่าส้มตำอันไหนคืออีสานแท้ต้องให้พี่อีทพาไปรอบหน้านะ
เอ อ อ๋อ
ครับ
พี่โอ เป็นไหน
อันนี้เรียกว่าเปิดพิสดารสำหรับ คนที่กินอาหารเนื้อหมูหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
ครับ
แต่ไอ ไอวะต่างๆพวกเนี้ยไม่เคยเลย
อ่า
ครับ
ถือว่าแปลกแปลกมากสำหรับผม
แปลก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 จริงๆ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แปลกจริงๆแปลกจริงๆ
อ่าครับพี่จิโน่
ของผมเป็นมันเป็นประสบการณ์
อืม
ที่เรารู้สึกว่าถ้าให้ไปหากินเองเราก็ไม่รู้จะไปหากินที่ไหนหรอก
ใช่ใช่
อืม
อืมเพราะว่าแต่ตอนนี้ผมเจอแหล่งแล้วถ้าผมอยากกินอีก
ใช่
นี่
ต้องมาที่ประชาชื่นซอยสี่ไป
โนน ซอยสอง
สอง
ร้านนั้น
สองโอ
ไปร้านนั้นแต่ว่าผิดไปร้านนั้นแต่ว่าผิด
้เธอ
อ่า
ไง
สองสองสอง
ก็ย้อนกลับมาที่ซอยสอง
ร้านโนนแซบโนนแซบเออ
โนนแซ่บ
แซ่บ
ครับผมฝากฝากร้านโนนแซบไปด้วยครับเด้อโนนแซบขายลาบก้อยซอยจุครับผมครับ
เออ
พี่ศักดิ์นี่ทำอาหารอร่อยมากครับ
ครับผม
ยอมรับยอมรับ
ฝากด้วยช่องสแน็คด้วยเผื่อแฟนๆสแตกแดกตับนะครับฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เออ
ครับผม
ฝากไอ้ไอ้ข้าวแตนโปงล่างให้ด้วยพี่น้องเด้อ
อ่า
อร่อยมากอร่อยมาก
ครับ
นี่
ครับ
อร่อยสุดๆ
หมดไปหลายห่อแล้ว
อันนี้ เออจังหวะดีมาก
พี่อีทไวนะพี่อีทไวเหมือนกันนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสแน็คที่ให้เกียรติสแตกแดกตับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กันครับพี่
ฝากกด sub ด้วยนะครับผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เดอะสแน็คเพิ่นมาเยี่ยมอ้ายแท้ มั่งไม่แน่ผู้บ่าวที่ฮู้สิดูบ่เจอ มีความสุขหลายๆเด้อครับเด้อ
ขอบคุณครับ
ปีปะลีปีปิด โอ้โห
โอ้โหนี่สัญญาณครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ